สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อนะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับเป็นข่าวของทางบอสบิ๊กหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังเนาะครับพี่น้องเรียกได้ว่ามีประเด็นเดือดอีกแล้วเนาะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC บอสบิ๊ก ฟาด!! เดือด...ลั่นเลิกกินหญ้าได้แล้ว หลังบอสบิ๊กไปญี่ปุ่นแต่โดนจับผิดแบบนี้ ปาดแมนบอสบิ๊กโดนจับผิดอีหยังอีกเนาะบัดที่นี่พี่น้องนะครับเดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกาสืบเนื่องมาจากที่ทางบอสบิ๊กนะครับเพิ่นได้พาลูกๆนะครับไปเที่ยวอยู่ญี่ปุ่นนั่นแหละครับพี่น้องนอกจากทางน้องโตเกียวกับน้องนาริตะแล้วก็สิมีทางน้องน้ำตาลน้องโกกินะครับแล้วก็น้องนัตตี้พร้อมนะครับพี่น้องที่เพิ่นไปเที่ยวกันนะครับบัดที่นี่ทางบอสบิ๊กแล้วก็สิมีการโพสต์คลิปโพสต์รูปนะครับพี่น้องแต่นะครับประเด็นนะครับอยู่ตรงรูปนะครับที่ทางบอสบิ๊กถ่ายกับทางน้องน้ำตาลพี่น้องนะครับยืนคู่กันนะครับน้องน้ำตาลบัดใส่แมสไว้นะครับพี่น้องแล้วก็ใส่เสื้อที่เป็นหมวกครับปกไว้อีกนะครับพี่น้องแล้วก็สิเป็นลูกๆของทางบอสบิ๊กนะครับอยู่ในรถเข็นนะครับบัดที่นี่มี FC นะครับพี่น้องแน่นอนล่ะครับบ่น่าแม่น FC ของทางบอสบิ๊กดอกครับเพราะว่าถ้าเป็น FC บอสบิ๊กหรือว่าผู้ใดที่ติดตามบอสบิ๊กมานะครับน้องน้ำตาลนะครับบ่ว่าสิเห็นอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลนะครับพี่น้องก็ต้องคิดว่าเป็นน้องน้ำตาลอยู่แล้วนอกจากว่าเป็น FC ที่เพิ่งมาติดตามใหม่ที่บ่รู้จักน้องน้ำตาลนะครับพี่น้องแต่คนที่ติดตามอยู่แล้วจังใดก็รู้ว่าเป็นน้องน้ำตาลแต่ FC ท่านนี้พี่น้องนะครับเข้ามาคอมเมนต์หรือว่าง่ายๆนะครับสิเข้ามาแซะหรือมาปั่นกับบ่ฮู้คือกันเพราะว่า FC ท่านนี้เข้ามาคอมเมนต์ว่านะครับพาแฟนไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับพี่น้องเปิดประเด็นมาเลยครับคำนี้เลยครับว่าพาแฟนไปเที่ยวญี่ปุ่นทำไมปิดหน้ากากด้วยนะจ๊ะว่าสั่นครับพี่น้องนะครับกลัวเขาเห็นเหรอว่าสั่นครับนะครับดอกแรกเลยนะครับบอกว่าบอสบิ๊กนี่พาแฟนไปเที่ยวญี่ปุ่นคือใส่หน้ากากปิดย่านคนเห็นตีประมาณนี้นะครับแล้ว FC ท่านต่อมานะครับท่านนี้ก็บอกว่าน่าจะไม่ใช่น้องน้ำตาลเลยนะคะสายตาไม่ใช่อยากรู้กับเขาอีกเราหัวสั่นครับพี่น้องท่านนี้ก็เข้ามาเสริมอีกนะครับบอกว่าเบื้องแล้วบ่น่าแม่นน้องน้ำตาลนะครับจากสายตาแล้วไม่น่าใช่หัวสั่นครับพี่น้องก็คือว่าง่ายๆจับผิดบอสบิ๊กหาว่าบอสบิ๊กนี่เอาแฟนไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วบ่กล้าเปิดเผยประมาณนี้พี่น้องนะครับแน่นอนนะครับหลังจากนั้น FC บอสบิ๊กเห็นนะครับหลายๆท่านก็เรียกได้ว่าทัวร์ลงเลยนะครับมาฟาดกับเพื่อนกันพี่น้องนะครับบางคนก็บอกว่าป๊าดคือปึกคักปึกแน่แท้นะครับน้องน้ำตาลตัวนั้นตัวเป็นๆเลยประมาณนี้พี่น้องนะครับบางคนก็บอกว่านะครับบางคนถึงขั้นบอกนะครับว่ากินข้าวเนี่ยเด้อนะครับผมเสากินยาเนี่ยสิได้บ่ปึกประมาณนี้พี่น้องนะครับเรียกได้ว่า FC บอสบิ๊กก็ฟาดกลับเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับน้องน้ำตาลนะครับแม่นผู้ใดเห็นก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นน้องน้ำตาลนอกจากว่าตั้งใจ เขามาปั่นหรือว่าเขามาแซะให้คนอื่นเข้าใจผิดประมาณนี้พี่น้อง ผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับบอสบิ๊กนะครับขนาดไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับกับน้องๆกับลูกๆก็ยังโดนแซะโดนว่านะครับว่าแอบพาแฟนไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ใส่หน้ากากปกปิดไว้คือบ่กล้าเปิดเผยประมาณนี้พี่น้องนะครับบ่ฮู้ว่าเข้าใจผิดอีหลีหรือว่าตั้งใจเขามาแซะมาปั่นนะครับแต่ที่แน่ๆโดนฟาดกลับเรียบร้อยเลยนะครับบางท่านถึงกับบอกว่ากินข้าวแน่เด้อนะครับอย่ากินแต่หญ้าหลายมันคือปึกแท้ประมาณนี้พี่น้องนะครับพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกับคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ